ผู้หญิงเราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวให้ดูหรูหรามาก แต่อย่าลืมว่าต้องมีความมีเสน่ห์ แค่ปกเสื้อปลอมนี้ก็สามารถตอบสนองเงื่อนไขนี้ได้ ฉันวางคำพูดไว้ที่นี่ คุณแค่ข้ามไปครั้งเดียว คุณใส่มันทุกครั้ง วันรุ่งขึ้นเมื่อคุณออกไปข้างนอกคุณก็ยังอยากใส่มัน ผู้หญิงไม่ควรแต่งตัวเหมือนคุณป้า เชยจริงและดูแก่ ด้วยปลอกคอลูกไม้ปลอมนี้ สามารถช่วยชีวิตตู้เสื้อผ้าของคุณได้ เสื้อผ้าทั้งหมดที่ล้าสมัยและไม่อยากใส่ สวมใส่แล้วดูหรูหราและมีระดับมาก แค่เชื่อมต่ออย่างง่ายก็พอ ดูขาวมากดูอ่อนเยาว์ทันสมัยและมีสไตล์ ทุกคนสามารถดูผลลัพธ์ของส่วนบนได้เลย มันดูดีจริงๆ ทั้งหมดใช้วัสดุลูกไม้ สามีบอกว่าฉันแต่งตัวแบบนี้ เหมือนสาวน้อยวัยยี่สิบกว่า ต้องมีเสื้อกั๊กคอปกปลอมลูกไม้แบบนี้ ไม่ว่าจะจับคู่กับเสื้อผ้าแบบไหนก็ให้ความรู้สึกมีมิติเป็นพิเศษ แฟชั่นลดอายุ เผยเสน่ห์และความสง่างามของผู้หญิง ไม่เลือกอายุไม่เลือกหุ่น สามารถใส่ได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม สั่งซื้อเดี๋ยวนี้เพื่อรับส่วนลดพิเศษ พร้อมจะส่งฟรีถึงบ้าน ซื้อครั้งเดียวครบชุดสำหรับฤดูฝนและฤดูหนาว ใส่แล้วเหมือนเด็กลงไปสิบ ปี สามียังชมว่าสวยมากเลย อยากได้ก็รีบสั่งซื้อเลย รีบสั่งซื้อเลย